วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหม ให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้ แม้เสี้ยวนาทีให้เป็นคนดีที่ได้ทบทวน รอบนความหวังที่เป็น
เฮ้ยฟาอีดทำอะไรจะมาทำอะไรฉัน
ลุงครับ อภัยให้ผมด้วยนะครับ
แกแกอย่าเข้ามานะ
ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมที่ผมทำเนี่ยผมมีเหตุผลนะครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่า
อัสสลามกุมครับลุง
อ้าว
ครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ครับ
ว่าไงมีอะไร
เอ่อฟาอีดอยู่ปะครับ
ฟาอีดเหรอ เออเออไม่รู้แบบไปไหนเหมือนกันล่ะมีอะไรอ่ะ
เออพอดี ไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมแค่จะคุยธุระกันมานิดหน่อย
เอ้า ไม่มีอะไรแล้วบอกว่ามีธุระจะคุยด้วยธุระอะไรของแกล่ะ
ก็
อะไรล่ะมีธุระธุระอะไรเล่า อ๋อใช่ละสิ ฉันเป็นคนนอกนี่นะ หลานฉันน่ะเดี๋ยวนี้มันไว้ใจเพื่อนมันน่ะมากกว่าตัวฉันอีก มีปัญหาอะไรเนี่ยมันฉันก็ไม่ต้องรับรู้ก็ได้นี่ คนแก่อย่างฉันน่ะ มีก็นั่งรอความตายเท่านั้นแหละ
โอ้ยลุงนี่ลุงจะดราม่าอะไรนักหนาเนี่ย ก็แค่ เรื่องเงินนิดหน่อยครับไม่ได้มีอะไรหรอก
ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรมันสักหน่อยนึง
เออซามะกุ้ม นี่แกอยู่ไหนเนี่ยฟาอิด เนี่ยฉันอยู่บ้านบ้านแกแล้วด้วย เอาไง เออเอองั้นเดี๋ยว ฉันรออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน เออเออซามะกุ้ม
นี่นั่งก่อนสิ นี่ ฉันถามอะไรแกหน่อยเหอะ ไอ้เจ้าฟาอีดอ่ะมันติดตังแกอยู่เท่าไหร่แล้ว
ก็ ไม่นะครับ
ไม่ไม่เยอะ ฉันว่านะ จะสองร้อยสามร้อยหรือจะสองพันสามพันน่ะ มันก็เยอะอยู่นะมันเยอะทั้งนั้นนั่นแหละ
อืม
นี่ จะว่าก็ว่าไปนะฉันจะบอกอะไรแกให้นะไอ้เจ้าฟาอีดเนี่ยมันเคยตัวตั้งแต่เด็กแล้ว ฉันเคยให้ตังค์มันไปกินขนมอะนะ มันน่ะยังแอบจิกสตังค์ฉันไปเพิ่มเลยอ่ะ
เอแต่ผมก็เป็นเพื่อนกับมันมาหลายปีนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ด้วยเนี่ย แถมผมยังฝากมันซื้อของอีกต่างหากเลย
มันยังไม่เปิดเผยท่าแท้แกเห็นนะสิ แกจะไม่เชื่อฉันฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาน่ะแกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแกนะไม่ได้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอลุง อืมมิน่าล่ะตอนสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนผมมาตังหายอยู่บ่อยๆเลย
นั่นไง
แสดงว่า ต้องเป็นไอ้ฟาอีสมันแน่ๆเลยเนี่ย
แล้วคนไม่ซื่อสัตย์อย่างมันเนี่ย แกคิดว่ามันจะเอาของดีๆมาขายแกเหรอ
สลามุอะลัยกุมมาแล้วครับ
อ้าว กลับมาก็ดีเลยงั้นเดี๋ยวฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะ
เออ เอ้าเฮ้ยแล้วที่คุยกันไว้อะ
ไม่อะพอดีฉันติดธุระด่วนจริงๆว่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าไม่ได้ดิสั่งไว้ฉันก็เสียเครดิตก็เสียตังค์ฟรีอะดิ
เอ้ยฉันต้องขอโทษจริงๆด้วยว่ะพอดีมีธุระด่วนจริงๆอ่ะต้องรีบไปนะเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่สามกุ้ม
สลามเฮ้ยจริงจริงปะเนี่ย
เออ
อะไรกันวะ แปลก แต่ละคน ลุง
อะไรอะไร
เฮ้ย ลุงเป็นไรเนี่ยตกใจอะไร
ไม่ตกใจ
แปลกๆนะเนี่ย
ไม่ได้ตกใจ
นี่อย่าบอกนะลุงไปพูดอะไรกับเพื่อนผมหรือเปล่าเนี่ยหนีไปเลยเนี่ย
พูดอะไรฉันไม่ได้บอกอะไรเพื่อนแกงั้นไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยผมแค่แหย่เล่นลุงจริงจังมะเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุมครับผมลุง
อ๋อวะอะลัยกุมุสสลามลูกเอาว่าไง
เอ่อไฟอยู่ไหมครับ
ไฟเหรอ
ครับผมอยู่ไหมครับ
ไฟไฟสงสัยจะอยู่บนห้องนั่นแหละ
บนห้อง
มีอะไรอ่ะ
เออคือว่าผมจะมาเอาของนะครับลุง
เอาของเหรอ
ใช่ครับ
ของอะไรอ่ะ เอ๊ะหรือว่า นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ
จริงเหรอลุงอะไร
ยัง
เอ้า
ฉันจะบอกแกว่าไอ้ของที่แกอยากจะได้เนี่ย มันไม่ใช่ของดีเดย์แล้วนะ
เอ้า
มันน่ะเป็นของก๊อปมันน่ะไม่เอาของแท้มาขายแกหรอก
ลุงจริงดิแล้วลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อเช้าเพื่อนมันก็มาหนหนึ่งแล้วจะมาซื้อไอ้ของนี่แหละ สงสัยมันคงขายไม่ได้ที่มันก็เลยไปหลอกขายแกดิ
หุยหลอกเลยเหรอลุง ไม่มั้งเพื่อนผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ผมรู้จักดี
อ๋อ ตามใจแกดิไม่เชื่อก็อย่าเชื่อดิ นี่ ถ้าไม่เชื่อจริงๆนะแกลองดูสิลองบอกมันว่าแกนะมาคนตรวจงานดูฉันรับประกันได้เลยว่ามันไม่กล้ามาเจอหน้าแกหรอก
ผมไม่เชื่อลุงหรอกเพื่อนผมอ่ะเป็นคนดีกว่าที่ลุงพูดแน่นอนผมเชื่อใจเพื่อนผม
เออเรื่องแกตามใจเชิญ
เออ ฮัลโหลฟาอิส แกอยู่ไหนวะ ฉันจะเอาของแล้วนะตอนนี้เลยให้ไวเลยรีบ เฮ้ยใจเย็นอะไรวะฉันรีบนะเว้ย เนี่ยพาพี่เขามาด้วยเนี่ย เขาบอกว่าเขาดูเป็นว่าไหนของแท้
อ้าว ก็แต่เราคุยกันแล้วไม่ใช่ไงว่าเรื่องนี้ไม่ให้ใครรู้อ่ะ ฉันรับของเข้ามาเขาขอฉันไว้แล้วแกไปบอกต่อทำไมวะ
เฮ้ย ถ้ามันจะลึกลับซะขนาดนี้อะนะ ฉันไม่เอาก็ได้เว้ยแค่นี้นะ โอ้ย ยังไงเนี่ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแกแล้วแกไม่เชื่อฉัน นี่ ไอ้เจ้าฟาอีหลานฉันนั้นมันไม่เคยขายเลยของแท้น่ะมันมีแต่ของก๊อปมาขาย
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะลุง เพื่อนผมมันยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีก
เออ
ขอบคุณมากนะลุง
เออไม่เป็นไรจำไว้กันแล้วกัน
โถ
ทีหลังก็จะมาซื้ออะไรก็ระวังหน่อยแล้วกัน
งั้นผมไปแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อิสลาม เฮ้ยฟาอีเนี่ยทำอะไรจะมาทำอะไรฉัน
ลุงครับ อภัยให้ผมด้วยนะครับ
แกแกอย่าเข้ามานะ ฟาอีนี่แกจะทำอะไรฉันนะฟาอี ฟาอี
ผมไม่ทำอะไรลุงหรอก ผมแค่อยากถามอะไรลุงซะหน่อย
อะไรอ่ะ
ลุงไปพูดอะไรกับไอ้ฤทธิ์เพื่อนผม
ก็
บอกมาดิ
ก็ลุงเห็นมันไม่น่าไว้วางใจอ่ะ ลุงก็กลัวมันจะมาหลอกแกนะสิ ลุงก็เลยกันมันไม่ให้มายุ่งกับแก นี่ ลุงกำลังช่วยแกอยู่นะฟาอี
ช่วยเหรอ ช่วยที่ไหนไปบอกมันว่าผมขโมยเงินลุงอ่ะนี่ช่วยผมเหรอ
ก็ลุงบอกแล้วไงก็ลุงกลัวว่ามันจะมาหลอกแก ลุงก็พูดส่งๆไปก่อนนะ
ลุงมันผมเครียดแทบตายเลยเนี่ยผมโทรไปหามันกว่ามันจะรับกว่าจะเคลียร์กันเนี่ย ที่ไหนได้กว่าจะเคลียร์กันได้ ผมไม่คิดว่ามันผิดใจกับผมซะอีก
เอานะก็ก็ลุงเป็นห่วงแก
ยังไม่จบ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งลุง
อะไรกัน อะไรอ่ะ
ไอ้ก๊อตเพื่อนผมอีกคนลุงไปบอกอะไรกับมันอีก
โอ้ยยิ่งไอ้ก๊อตเนี่ยมันยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ นี่จะบอกให้มันโกหกแกนะมันบอกว่ามันน่ะมาไอ้คนตรวจของก๊อฟใช่ไหม มันไม่มีหรอกมีที่ไหนเราแล้วดูที่เนี่ย เพื่อนแกแต่ละคนน่ะมันมันไว้ใจได้ที่ไหนแล้วน่ะ
ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี แล้วลุงจะให้ผมทำยังไงครับ
แกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแกก็อยู่บ้านกับลุงเฉยๆเนี่ยแหละแล้วก็ทำงานบ้านไป
โอ้ ลุง แล้วผมจะเอาเงินจากไหนมากินล่ะครับผมเบื่อแล้วที่จะต้องมาแบมือขอเงินลุงนี้ไปตลอดนะครับไม่ไหวนะ
เออน่ะแกไม่ต้องทำอะไรเลยลุงอะเลี้ยงแกได้แกเชื่อใจลุงสิ
ผมจะทำยังไงกับลุงดีเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำยังไงลุงบอกแล้วไงว่าไว้ใจลุงได้อะ
อืม ลุง ไม่ต้องมาแกล้งสลบเลย มุกเก่าเขารู้กันหมดแล้ว
ไหนครับลุง ที่ลุงบอกว่าเพื่อนผมไม่ซื่อสัตย์อะ
ยังยัง
อ๋อ นี่ แกเป็นเพื่อนกับไอ้เจ้าฟีคนนั้นเหรอ เออสงสัยฉันคงจะจำคนผิดนะนะ งั้นฉันไปก่อนนะ
อ้าวลุง ลุงครับเพื่อนผมอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเอ่ย
เพื่อนแกเหรอ เพื่อนแกคนไหนอีกล่ะ
อ้าว ก็เจ้าพ่อของก๊อฟไงฟาอิสน่ะเจ้าพ่อของก๊อฟที่ลุงบอกวันนั้นไง ใช่เปล่า
บอกวันไหนบอกอะไร ฉันฉันจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ แล้ว ไอ้ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ไม่นะ ไม่ ไม่
ลุง
ไม่ได้ผลใช่ไหมล่ะ ฉันขอโทษพวกแกก็ได้
นี่ลุง ว่าลุงก็เล่นแรงไปนะ ลุงมาใส่ร้ายป้ายสีผมอะยังไงก็ช่วยให้เกียรติผมหน่อยดิ ผมทำมาค้าขายนะลุง ลุงไปเที่ยวใส่ร้ายผมให้ชาวบ้านเขาฟังอะอย่างนี้ผมก็พังหมดอะดิ
เออก็ได้งั้นคราวหน้าเดี๋ยวใช้เรื่องอื่นมั้งก็ได้
จะเรื่องไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับลุง การที่ลุงไปนินทาคนอื่นเขาเนี่ยก็เท่ากับลุงอะเอาความดีของตัวเองให้เขานะครับ
เอาแล้ว แล้วแล้วแกไม่อยากได้เหรอความดีอะ เออขอโทษแล้วกัน
นี่ลุง นี่ยังดีนะที่มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยอะ สังคมเนี่ยมันเสียหายไปเท่าไหร่แล้วกับไอ้คำว่าล้อเล่นเนี่ย
อืมลุงครับ ถ้าเกิดว่าลุงเนี่ยยังไม่มีความดีอะไรเลยเนี่ยแล้วลุงไปนินทาเขาเนี่ย ลุงต้องไปเอาความผิดของเขามานะครับ ผมว่าลุงเลิกเถอะ มันไม่คุ้มกันหรอก
แกจะทำตัวอะไรเป็นคนดีกันนักหนาฮะ โลกเรามันก็เป็นสัจธรรมอย่างนี้นั่นแหละ ใครไม่ได้มาอยู่ในวงน่ะ ก็โดนนินทากันทั้งนั้นนั่นแหละ
ถ้าเราไม่หยุดอะ เมื่อไหร่มันจะหายไปล่ะครับ ผมว่า เราพอกันได้แล้วแหละนะ
เออถ้างั้น ฉันขอโทษพวกแกก็ได้ ฉันสัญญากันแล้วกันว่า ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกอ่ะ แล้วถ้าเกิดฉันเผลอทำขึ้นมาอีกก็แกก็จับฉันไปนอนหน้าบ้านได้เลยก็แล้วกัน
เฮ้ยฉันลืมเลยว่ะอุ่นแกงไว้ในครัวป่านนี้ไม่แล้วมั้ง
ไปแล้ว นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกสองคนรู้ไหม ไอ้เจ้าฟาอีดเนี่ยนะ ตอนเด็กๆอ่ะ มันเกือบทำไฟไหม้บ้านไปหนหนึ่งแล้วนะ นี่แต่แกจะคบกับมันแกคิดให้ดีๆก่อนนะ เห็นไหมล่ะเนี่ย อุ่นกับข้าวไว้ก็ลืมอีกแล้ว ตอนนั้นนะมันอุ่นกับข้าวแบบนี้แหละ มันลืมพ่อแม่มันตีหลังลายเลยนะ
เออแล้ว ไงต่อครับแล้วไงต่อครับ เป็นไงต่อ
แต่มันก็ดีขึ้นนะ หลังจากนั้นมันก็เลยระวังขึ้นน่ะเออมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ เอ้า นี่ แกมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอนี่แกแกเก็บข้าวแล้วเหรอ นี่มุกเก่าๆแกอย่ามาใช้กับลุงนะ
โดนลุงจับได้แล้วว่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปจริงๆแล้ว
ไปแล้วเว้ย นี่ แกคิดดูสินะ ขนาดฉันเป็นลุงแท้ๆมันเนี่ยมันยังหลอกได้ถึงขนาดนี้เนี่ย แล้วแกสองคนน่ะจะไว้ใจมันได้เหรออย่าไปเชื่อมันไอ้คนแบบนี้ ฮะ เชื่อฉันสิ ไม่มีทางหรอกมันไม่มีเคยพูดจริงหรอก อืม จะมาเล่นกับฉันโอ้ใครนี่ใครจะแกะเชือกฉันได้ไหม หืมแกะ เฮ้ย
อืม
เอ้า
ฝันดีนะครับลุง ใส่วันนี้
แกทำอะไรฟาอีด
คงได้นอนตากยุงนั่นแหละลุงวันนี้ เอาเว้ย
เอาหมอนมาทำไม
<laughs> เฮ้ยวันนี้มีห้องว่างห้องแล้วเว้ย ไป
เฮ้ยจะนอนห้องฉันเหรอแล้วฉันจะนอนที่ไหนอะ
ฝันดีครับลุง ไป
ฟาอีด
เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าบ้านมาให้
ฟาอีด
ไป
จะได้ไหม
ฝันดีครับลุง
ที่รัง ที่คอยดึงฉันไว้
เอ้า แล้วใครจะแกะเชือกให้ฉันเนี่ย
จากความมืดมนกับความเสียใจ ปลุกฉันให้ฟื้นไว้ให้ได้แก้ตัวอีกครั้ง กับความหวั
ถ้าไม่อยากพลาดชมละครตอนใหม่ๆของเรา
ง ส่องทางให้ฉัน
ช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ ขอร้องช่วยกดให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันไม่ได้เร่งเรานะ แต่ฉันหนาว และฉันเป็นลูคีเมียด้วย ถ้าไม่รีบกด ฉันอาจจะตายก็ได้นะ กดสิ ฉันบอกให้กดไง ฉันขอร้องช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ โอ้ยฉันหนาว กดให้ฉันหน่อยสิ กด ฉันบอกให้กดไง